ไวยาวัจจมัย จงขยันหมั่นช่วยเหลือ ขยันหมั่นช่วยเหลือ หมายถึงการเป็นคนชอบช่วย ช่วยทุกอย่างเท่าที่จะช่วยได้ ไม่ดูเบาไม่หวงแรงไม่กินแรงคนอื่น ไม่อยู่ในลักษณะที่ว่า เสียงดังหน้าแดงแรงไม่ออก ไม่ว่างานใครทำอะไร หากรู้เรื่องเป็นต้องไป ไปช่วยเขาเพื่อให้เขาเบาแรง เพื่อนขึ้นบ้านใหม่ก็ไปช่วย เจ้านายทำบุญที่ทำงานก็ไปช่วย เพื่อนบวชลูกก็ไปช่วย เพื่อนแต่งงานลูกชายก็ไปช่วย ลูกเพื่อนจบปริญญาก็ไปช่วยช่วยกินบ้าง งานของเพื่อนมากมายเกินกำลังจะทำได้เสร็จก็ช่วย ช่วยเท่าที่ตัวเองจะช่วยได้ ไม่นิ่งเฉยไม่ดูดายไม่ทอดธุระ ถือว่าภาระธุระของทุกคนล้วนเป็นภาระของตนเองทั้งสิ้น ใครก็สามารถทำบุญข้อนี้ได้ด้วยกันทั้งสิ้น เพราะเจ้านายช่วยลูกน้องก็ได้ ลูกน้องช่วยเจ้านายก็ได้ พระสงฆ์ช่วยชาวบ้านก็ได้ ชาวบ้านช่วยพระสงฆ์บ้างก็ได้ คนช่วยสัตว์ก็ได้ สัตว์ช่วยคนก็ยังได้เลย ท่านผู้ชอบช่วยทั้งหลาย ขอท่านจงดีใจเถิด ท่านได้บุญนักแล้ว ช่วยคนไว้มากก็จะได้บุญมาก บาปเก่ากรรมก่อนก็จะได้น้อยลง